พบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ท่านที่ดูช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ รายการกริชชีวิตกลับด้านจะนำเสนอข่าว ซึ่งเป็นข่าวกระแสหลัก ซึ่งทางสื่อมวลชนกระแสหลักนำเสนอผมก็จะนำมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุม ที่แตกต่าง ในบางเรื่องบางแง่มุม อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย การที่จะพูดถึงใครสักคนหนึ่ง แล้วให้ถูกใจ ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าท่านคิดต่างในการไลฟ์ของผมก็คอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์มาได้จะนำมาพิจารณาทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็จะคุยถึงเรื่อง โพลนะครับโพลซึ่ง นำเสนอเรื่องราว ที่พี่น้องประชาชนนั้น อยากได้นายกรัฐมนตรี แบบไหนอยากได้ใครแล้วก็แต่ละคนมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร วันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดล กรรณิกา ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล เสนอผลสำรวจเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนคนจะเป็นนายกรัฐมนตรี กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ ดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพ ผ่านกระบวนการวิจัยเชิงทดลอง เพื่อลดความคลาดเคลื่อนแก้ไขปัญหาเพื่อเพื่อลดความคลาดเคลื่อนแก้ปัญหา แหล่งความคลาดเคลื่อนจากผู้ถาม ผู้ตอบและเครื่องมือวัดและใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยทางไซเบอร์ ก่อติดข้อมูลแวดล้อมในโลกโซเชียลลดปัญหาผลกระทบความน่าเชื่อถือของ ข้อมูล จำนวนทั้งสิ้น สองพันยี่สิบห้า ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากการกำหนดขนาดตัวอย่างบวกลบร้อยละห้า ในช่วงความเชื่อมั่นร้อยละเก้าสิบห้า ผลสำรวจพบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เป็นชาย ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสาม เป็นหญิง สอดคล้องกับสัดส่วนของประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสี่คน อ้างอิงฐานข้อมูลประชากรกรรมการ อ้างอิงฐานข้อมูลประชากรกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตัวอย่างนี้มีร้อยละ สิบสามจุดสี่ อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสอง อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปี ร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้า อายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี และร้อยละ สิบสามจุดห้า อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเมื่อแยกจำแนกเป็นอาชีพพบว่าร้อยละ หกจุดหนึ่ง เป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ ร้อยละ สิบเก้าจุดสอง เป็นพนักงานเอกชน ร้อยละ สิบเก้าจุดเก้า ค้าขายอิสระ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เป็นเกษตรกร ร้อยละ สิบแปดจุดเก้า รับจ้างทั่วไป ร้อยละ แปดจุดหนึ่ง เป็นนักศึกษา ร้อยละ สี่จุดห้า เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเกษียณอายุ และร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นอื่นๆ และว่างงาน โดยจำนวนมากหรือร้อยละ สามสิบจุดแปด มีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคอีสาน รองลงมาคือร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ภาคกลาง ร้อยละ สิบห้าจุดแปด ภาคเหนือ ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก ภาคใต้ และร้อยละ แปด กรุงเทพมหานคร ที่น่าพิจารณาคือสามอันดับจุดแข็งจุดอ่อนคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป อันนี้เรามาเข้าเข้าเรื่องกันนะครับว่าการทำวิจัยแล้วการ แล้วผลออกมายังไงการทำโพลว่าใครชอบอย่างไรตามกลุ่มตัวอย่างนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ มีจุดแข็งคือมีความจงรักภักดี สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อดทนแบกภาระวิกฤตประเทศ สามจุดสี่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีผลงานปิดประเทศ ฟื้นเปิดประเทศแต่ไม่ได้ปิด มีผลงานเปิดประเทศฟื้นสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียเป็นต้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จุดอ่อนคือไม่ควบคุมไม่คุมอารมณ์โมโหง่าย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นานมาแปดปี ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เก่งเรื่องการแก้ปัญหาปากท้อง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ข้อดีก็คือมีความจงรักภักดี แบกภาระวิกฤตประเทศ มีผลงานในการเปิดประเทศ นั่นก็ข้อดีที่มีเปอร์เซ็นต์สูง ส่วนข้อด้อยก็คือ ไม่ควบคุมอารมณ์โมโหง่าย อยู่นานแปดปี ไม่เก่งเรื่องแก้ปัญหาปากท้อง นี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรครับ จุดแข็งก็คือจงรักภักดี ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นคนรุ่นใหม่ สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นบุตรสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จุดอ่อนก็คือขาดประสบการณ์การเมือง สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีผลงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน่าห่วงเรื่องการตัดสินใจในการในภาวะกดดันทางการเมือง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพทองแท้ก็คือจุดเด่นก็คือมีความจงรักภักดีเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นบุตรสาวของนายกทักษิณ จุดอ่อนก็คือขาดประสบการณ์การเมืองไม่มีผลงานแล้วก็ น่าห่วงเรื่องการตัดสินใจในภาวะกดดันทางการเมือง มาดูพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณบ้าง จุดแข็งก็คือจงรักภักดี ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีเครือข่ายกว้างขวางทุกวงการจัดการอิทธิพลได้ สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีผลงาน แก้ การค้ามนุษย์จากที่ทำกิน จัดการน้ำแก้ภัยแล้ง สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จุดอ่อนก็คืออายุมาก หกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเวลาลงพื้นที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และการสื่อสารประชาสัมพันธ์ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พลเอกประยุทธ์นะครับจุดแข็งก็คือว่า มีความจงรักภักดี มีผลงานคือค้ามนุษย์จากที่ทำกินจัดการน้ำแก้ภัยแล้ง จุดอ่อนก็คืออายุมากไม่มีเวลาลงพื้นที่ และการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ไม่ดี ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จุดแข็งก็คือจงรักภักดี สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนรุ่นใหม่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พูดจาเก่ง สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จุดอ่อนก็คือไม่มีผลงานขาดบารมีทางการเมือง ไม่มีผลงาน สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขาดบารมีทางการเมือง สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และยังมีช่องว่างเข้าไม่ถึงชาวบ้าน สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับจุดแข็งก็คือมีความจงรักภักดีเป็นคนรุ่นใหม่ พูดจาเก่งจุดอ่อนก็คือไม่มีผลงานขาดบารมีทางการเมืองและยังมีช่องว่าง ในการเข้าถึงชาวบ้าน ตอนนี้มาถึง นายอนุทินชาญวีรกูลครับ จุดแข็งก็คือจงรักภักดี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แก้วิกฤตโควิดต่างชาติยกย่องดูแลผู้ป่วยดีขึ้น สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถทำธุรกิจสำเร็จมั่นคง สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จุดอ่อนก็คือขาดคนช่วยงานที่เข้าถึงพื้นที่ สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่โปรโมตตัวเอง สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และพูดไม่เก่ง สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นายอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ จุดแข็งก็คือมีความจงรักภักดีแก้ปัญหาโควิดจนต่างชาติยกย่องดูแลผู้ป่วยดีขึ้น มีความสามารถในทำธุรกิจ สำเร็จมั่นคง จุดอ่อนก็คือขาดคนที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ แล้วก็ไม่โปรโมตตัวเองแล้วก็พูดไม่เก่ง มาถึงนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ มีความจงรักจุดแข็งนะครับมีความจงรักภักดี สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีประสบการณ์ทางการเมือง สามสิบสี่จุดสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดเก้า สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และนายชวนหลีกภัยสนับสนุน สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จุดอ่อนก็คือแก้ ขัดแย้งในพรรคไม่ได้ คนเก่งลาออก ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่โดดเด่น สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นผลงาน สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือนายจุรินทร์นะครับนายจุรินทร์ก็คือจุดแข็งก็คือมีความจงรักภักดีมีประสบการณ์ทางการเมือง นายชวนหลีกภัยสนับสนุนจุดอ่อนก็คือแก้ความขัดแย้งในพรรคไม่ได้คนเก่งลาออก ไม่โดดเด่นและไม่มีผลงาน นั่นคือนายจุรินทร์นะครับทั้งหมดก็คือโพลนะครับที่ ที่ซุปเปอร์โพลได้ทำ เรื่องที่น่าจะพิจารณาและเปรียบเทียบผลสำรวจครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะครับครั้งนี้ครั้งที่สองสำรวจไปแล้วครั้งที่หนึ่ง เรื่องพรรคการเมืองที่ประชาชนตั้งใจจะเลือก ในวันนี้ ถ้ามีการเลือกตั้งพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงห้าอันดับแรกของพรรคการเมืองในใจประชาชนก็คือ พรรคเพื่อไทยครั้งแรกได้ร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้า พอมาครั้งที่สองเนี่ยครับลดลงเหลือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ อันดับที่สองพรรคภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบสี่จุดสอง ในครั้งแรกตอนนี้มาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบ ในครั้งที่สอง อันดับสามพรรคพลังประชารัฐ ครั้งแรกได้ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้ตกลงมาตกฮวบเลยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่พรรคประชาธิปัตย์ ครั้งแรกได้ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้ได้ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาครับ และอันดับห้าคือพรรคก้าวไกลครั้งแรกได้ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้อำนวยการซุปเปอร์โพลกล่าวว่าจุดแข็งจุดอ่อนคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง อาจจะทำให้ประชาชนตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคอื่นได้ขึ้นอยู่กับว่าคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีมีจุดแข็งชนะใจประชาชนหรือมีจุดอ่อนที่ประชาชนจะยี้ ไม่เลือกเพราะการเบื่อหน่ายกับสภาพความเป็นมาและเป็นไปของนักการเมืองอย่างเหลืออดเหลือทน ที่น่าจะทำให้บรรดานักการเมืองทั้งหลายนำไปพิจารณา อย่าทำให้ประชาชนผิดหวังและเสื่อมศรัทธาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ในเวลานี้นะครับ โพลครั้งนี้ผมผมดูนะ ก็โอเคก็ก็พอได้ นะครับจริงๆแล้วโพลต่างๆนะครับถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ จริงๆนะ ผลจะออกมาใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมากจริงๆสมมติว่าเราเป็น เป็นเจ้าของพรรคการเมือง เราก็ทำโพล ทำโพลจิ้มไปในแต่ละเขต เขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่ทำเพื่อที่จะรู้ ว่าเขาจะเลือกใครจริงๆส่วนมากใกล้เคียงตามประสบการณ์ผม ที่ทำงานการเมืองมา ใกล้เคียง จุดนี้เขาเลือกใครจุดนี้เขาเลือกใครแล้วเราแล้ว พรรคพรรคเราก็มาแก้ แก้ว่าเอ้ยจุดนี้เราอ่อนนะจุดนี้เราแข็ง ส่วนมาก จะใกล้เคียงนะเพราะมันเป็นทางวิชาการมันเป็นวิชาสถิติ แต่ถ้าโพลทำเพื่อชี้นำ เพราะมันเกี่ยวกับคำถาม ชี้นำชี้นำนู่นเพื่อที่เอาใจ รัฐบาล มันก็จะเป็นแบบหนึ่ง เพื่อเอาใจฝ่ายค้านมันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง นะครับก็ฟังดู เพื่อประดับความรู้ นะครับแต่สิ่งที่ผลออกมาจากโพลครั้งนี้ มันก็ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง ในเกี่ยวกับจุด แข็งจุดอ่อนของแต่ละคนแต่เป็นที่ดีใจคือทั้งหมด ความจงรักภักดีผ่านทุกคน จะผ่านมากผ่านน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ที่โอเคที่สุดนะครับวันนี้ผมก็ จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วก็เพื่อจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ เราก็ยังไม่เห็นตัวที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพอมีการเลือกตั้งที่เขาเฉพาะ ในปัจจุบันนี่ เพราะพรรคการเมืองที่มีสสในสภา ส่วนมันก็ยังมีอีกหลายคนอันนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ แล้วก็มีหัวหน้าพรรค อีกหลายพรรค ที่ก็ไม่ได้อยู่ในโพลนี้ ถึงคราว เลือกตั้งจริงๆมันก็จะมีโพลออกมาใหม่ แล้วก็จะสนุกแน่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะตอนนี้พี่น้องประชาชน ไม่ได้โง่ไม่ได้ควาย ไม่ ใครไม่สามารถมาจูงจมูกได้ด้วยถ้าเกิดผลงานไม่เป็นที่ประจักษ์ ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะได้เป็นรัฐบาล พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล ถ้าไม่มีผลงาน ประชาชนเขาจำได้แต่ฝ่ายค้าน ก็ได้เปรียบหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีผลงานอะไรเลยเพราะเป็นฝ่ายค้าน ก็ยังขายฝันขาย นโยบายได้ นะมันก็มีดีมีเสีย กันไปแต่ละคน วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเฟซบุ๊กไลฟ์กับผมแล้วก็ช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมจะจัดพิธีบวงสรวงเพื่อที่จะ อุทิศส่วนกุศลให้แม่ที่ตายไปแล้วนะครับแล้วก็จะ สืบชะตาให้กับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็จะมี มอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปี นะครับจะจัดที่หน้า องค์พระนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก ใครที่สนใจ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผู้ที่จะเข้าร่วมพิธี ทั้งแม่ผู้ล่วงลับไปแล้วและแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ร่วมกัน ช่วยกันจัดงานบวงสรวงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สำหรับแม่ดีเด่นแห่งปีฟรีนะครับไม่เสียเงินเพียงแต่ส่งชื่อนามสกุล และผลงานมานิดหน่อย ผมให้โควต้าหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเกิดตัวเอง สมควรที่จะเป็นแม่ ดีเด่นก็ส่งชื่อตัวเองมา แล้วก็ เอาคนที่รู้จักอีกคนหนึ่ง มาแล้วผมก็จะทำเกียรติบัตร ส่งไปให้ ทาง inbox นี่แหละครับแล้วก็ไปปริ้นกันเอาเอง โดยมีลายเซ็นของนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกจะเซ็นไปให้ในฐานะ ประธานมอบรางวัล นี่ขอบคุณมากมากครับขอบคุณเป็นอย่างสูงส่วนพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมาก็ยังรับบริจาคอยู่ ครับก็ inbox มาพูดคุยตามรายละเอียดกันได้นี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี